คานหน้า Daihatsu S แปดสาม แบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ จะเป็นคานหน้าครบชุดแบบนี้นะคะ เอาไปใช้งานกับรถกระป๋อหรือว่ารถสร้างได้เลยนะคะสำหรับคานหน้ารุ่นนี้ค่ะ จะเป็นดุมดิสเบรกนะคะ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ สี่ รู หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ใช้กับล้อขอบ สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ความกว้างของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตรนะคะ วัดจากด้านหลังดุมเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านนะคะ เราใช้กับรถกระป๋อ เอส แปดสอง เอส แปดสาม ตรงรุ่นนะคะ หรือว่าลูกค้านำไปทำรถสร้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากชุดคานหน้านะคะ ทางร้านยังสามารถจัดตัวเพลาท้ายไปให้เข้ากันกับชุดคานหน้าชุดนี้ได้เลยนะคะ ลักษณะของคานหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะได้เป็นตัวโช้คตัวดุมดิสนะคะ ปีกนกล่างนะคะ ชุดอกค่ะ คอมานะคะ แหลกพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ชุดโฟนะคะ โฟทำงานด้วยระบบลมทั้งสองตัวนะคะ สภาพเป็นของเก่าญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะ สินค้าจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถแอดไลน์สั่งซื้อได้เลยนะคะ